เขาเพิ่งตื่นนะพวกอินเดียเขาจะตื่นช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ แล้วเขาก็เดินแล้วเขาก็เดินแล้วเขาก็เดินไปแล้วก็เดินมา มีทริปคราวที่แล้วโยมมาเจ็ดวันไม่เคยจำเรื่องอะไรเรื่องคำถามคำเดียวเขาเดินไปไหนกัน โยมถามอย่างนี้อยู่สิบวันฮะ อ่าไม่มีคำถามอื่นเรื่องธรรมะธรรมโมไม่เอาไม่ถามไม่สงสัย ถามแต่คนทำไมมันเยอะจังเขาไปไหนกัน อ่าโยมสังเกตนะคนอินเดียนะเธอจะดำอัปลักษณ์แต่ความน่ารักของเธอไม่อิราธาอิรมเธอจะดำยิ่งกว่านาใครขนาดไหนแต่เธอใส่สีสันป๊าด อีอีอีกาคาบพริก นะโยม เธอก็จะสวยเลิศ เชิดเลยแหละไม่อิราค่าอารมณ์ ฉันจะงามให้ดูยกเว้นน้ำไม่ค่อยอาบน้ำละสองเดือนเนี่ยนะ อ่าแต่เธอจะแต่งตัวให้พริ้ว โดยเฉพาะฝ่าเท้าของเธอเนี่ยลายไทยเพียบ อ่า จะต้องทาด้วย แป้ง